คนนี้ก็คือผู้สาวผม
ฮัลโหลเบส
ครับ เรื่องมันเกิดอยู่ว่า บักนี่มันเป็นไผ อยู่อยู่มันก็ได้นั่งข้างผู้สาวผม ผมสงสัยผมก็เลยกลับรถไปเบิ่งมันใหม่
แม่งเอ้ยมึงคือยามกูเถอะวะ
กูว่ามันอ่อนตีนแล้ว
เอามาหน้าเฮา
เอาบ่จ้า
เอามาหน้าจัดจัดหน้าเฮายังเจอคุ้ย
เฮ้ยมึงเฮ็ดหยังไว้เนาะมึงเฮ็ดหยังไว้
เป็นยังอ่ะ
นี่แหละครับ ผมกับบักมอดก็เลยถืกแก๊งซุมบักโบ้ดักตี
มาไผเฮ็ดมึงเพื่อน
ซุ่มหมกโบเอ็กกู
เดี๋ยวกูโทรหาบักอ้อยให้
เปิดเป็นอยู่บ่หามติดจอ
ผู้ใดว่าโทรมาวะฮัลโหล
อ้อยบักมาถือพวกบักโบตี
เออ เดี๋ยวไปเคเค
ไปใจ
บอกมากเจตีจ้ะ
ว่าละแมงเอ้ย
ถึงกูใจ
พวกผมก็เลยยกแก๊งไปตีพวกบักโบ้
แม่งเอ้ยกูยาแล้วตีน้องกู ไว้กูไว้กู
ห่วยมึงได้ตีน้องกู
กูนี่ละ
กูนี่ละ ตีแม่ยังล่ะ
หมอน้องมึงมาเฮ็ดหยังเซ่
เนี่ยหยังมันเนี่ยหยัง
เก่าเด้
มันเนี่ยหยัง
น้องมึงคือเก่าเด้
เขาแม่ยังก็กินแล้วเลย
ครับ จังหวะนั้นผมกับแก๊งบักโบ้ก็ได้ตัดสินใจกันแบบลูกผู้ชาย ให้เอารถมาแข่งกัน อีกสามมื้อข้างหน้าพ้อกันครับ
ได้ได้
เจอเบิดอ่ะกูคว้าเบิด
อีกสามมือมึงพอกูเนี่ย
ได้หำมึงยังเก่งกับปากละกัน
ได้ สามมือ
กับปากทุย
เก่งกับปากละกัน
อ้ายคือบ่ฮักคนที่เขาฮักอ้าย
คำว่าฮักที่เคยให้กันจะเอาไว้ใส่ คำว่าฮักว่าฮักอ้ายหลายลืมมันละบ่ เถียงนาน้อยที่เคยหยอกเย้ามันช่างเงียบเหงา บ่มีเจ้า คือเก่ามันเหงาเหลือเกิน จะผ่านพ้นคืนวันร้ายดีไปแนวใด เมื่อในใจมันยังบ่ลืมยังฮักแต่เจ้า อยากบอกว่ายังรอเสมอ
ไอ้มาอ้ายคือบ่เลือกน้อง
ไอ้หาเขาอีหลี
โอ๊ยอ้ายคือสัวแท้
อีห่ามึงเอ้ย ตบกูเสย
แล้วจะเริ่มยังก็คือเมื่อกี้นี้เข้าว่าจะได้ เออ ฮะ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 วัยรุ่นสิแข่งรถกันบ่แม่แข่งอยู่ไสล่ะอยู่ไสบ้านนี่จักสิต้องแจ้งตำรวจ แม่แล้วไปแจ้งเฮาไปไปอยู่ไสล่ะบ้าน
ครับ จังหวะนั้นผมก็ได้ถูกแก๊งบักโบ้แทง
มูซูจะใส่
ผมบ่จักครับ
เฮ้ย มึงคิดว่าบักบาสสิเป็นหยังบ่วะ
ว่าบ่น่ากูแค่หวังให้เขาปลอดภัยแค่นั้น แม่งเอ้ย
กูเลยย้านติ
ออกมา
พ่อสวัสดีครับ
พ่อครับ เดี๋ยวพ่อพ่อดีกว่าครับ ผมขอโทษพ่อผมดูแลน้องบ่ดีเอง
อันนี้พ่อครับพ่อน้องก็เจ็บเลยพ่อ
เนี่ย หมอมาแล้ว
นี่ใช่ญาติคุณภานุพงศ์ไหมครับ
แม่นครับ ผมเนี่ยแหละครับพ่อมัน
ตอนนี้ภานุพงศ์อยู่ในอาการโคม่าหมอต้องส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลใหญ่ คุณภานุพงศ์ถูกแทงซึ่งโดนจุดสำคัญ
ครับ คือหมอเพิ่นว่านั่นล่ะครับ ผมถูกแทงถูกจุดสำคัญพอดี ผมก็เลยต้องได้เข้าโรงบาลใหญ่ รักษา แล้วก็ครับ พ่อผมได้บอกไว้ว่า ผู้หญิงทั้งโลกนี้บ่ได้มีแค่ผู้หญิงคนเดียว ผมก็เลยได้กลับตัวเลือกที่จะมาเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ครับ
นี่มึงเสร็จกู สมองกูปะคุ้ย
เอา เอาไปเข้าไปกับกันไอ้ควาย
ควายออกมา
ไอ้ควายไอ้ควายเป็นหยังก็มูกล้วยเป็นหยังก็มูกล้วย
คนที่บอกฮักอ้ายในวันนั้นมันบ่คือกันกับคนในวันนี้ มื้อนั้นบ่แม่นคนนี้